ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงการเกษตรในยุคต่างๆนะคะคำว่าเกษตรกร สี่จุดศูนย์ นะคะ อาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรนะคะ มีวิวัฒนาการมาก่อน ก่อนที่จะเป็น สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาพูดถึงเกษตรกร หนึ่งจุดศูนย์ ที่เน้นการเกษตรเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือการเกษตรกรแบบดั้งเดิม คือเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ จะมีพื้นที่เพาะปลูกที่น้อย เน้นการใช้แรงงานคน และก็ยังต้องต่อสู้กับปัญหาสภาพสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เช่น สภาพอากาศที่ฝนตก อากาศร้อนจัด การขาดแคลนน้ำ และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ นั่นก็คือราคาผลผลิตนะคะ ที่ต่ำกว่าราคาตลาดทั่วไปอย่างมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเกษตรกรยุค สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกกันว่าอุตสาหกรรมเบาค่ะ เกษตรกรแบบประยุกต์ใช้เครื่องจักรเบา คือเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนั่นเองค่ะ ยุคนี้นะคะ จะเริ่มนำเครื่องจักรเบาเนี่ยมาใช้แทนแรงงานคน เช่น พวกเครื่องสูบน้ำ เครื่องฉีดพ่น แล้วก็แทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะพูดถึงเกษตรกรยุค สามจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกกันว่าอุตสาหกรรมหนักและการส่งออกเกษตรกรแบบประยุกต์ใช้เครื่องจักรหนักนั่นเองค่ะ คือการที่เกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ จะมีการลงทุนที่สูงขึ้น โดยการนำเครื่องจักรที่ใช้เทคโนโลยี หรือเครื่องจักรที่มีราคาสูงมาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรนั่นเองค่ะ เช่น เครื่องสูบน้ำ รถเกี่ยวนวดข้าว แทรกเตอร์ขนาดใหญ่ เครื่องคัดแยกขนาด เป็นต้น ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงเกษตรกรยุค สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ที่เน้นเศรษฐกิจขับเคลื่อนนวัตกรรม เกษตรกรประยุกต์ใช้ระบบอัจฉริยะนะคะ คือเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะ จะนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะคะ เข้ามาช่วยในการเพาะปลูก การจัดการ และก็การตลาดนั่นเองค่ะ เพื่อควบคุมการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาไปสู่ทางการทำเกษตรแบบแม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนวัตกรรมของการเกษตรนะคะ เช่น ระบบรดน้ำหรือเพาะปลูกแบบอัจฉริยะ เครื่องบินโดรน ระบบแสดง จี พี เอส ระบบ Data Management เป็นต้นนะคะ นวัตกรรมการเกษตร คือการบูรณาการเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆ เข้ากับการเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการเพาะปลูก เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของผลผลิต โดยใช้ข้อมูลของต้นพืช สภาพแวดล้อมของฟาร์ม และฐานข้อมูลด้านการเกษตรที่เชื่อมโยงถึงกันเป็นเครือข่าย ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงความสำคัญของนวัตกรรมการเกษตรค่ะ ประเทศไทยนะคะ เป็นฐานการผลิตผลิตผลเกษตรที่สำคัญของโลก แต่ด้วยเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมนะคะ ที่ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยต่ำลง ทำให้เกษตรกรของไทยนะคะ ยังคงมีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากจน ขณะเดียวกันนะคะจำนวนประชากรที่สูงขึ้น ชุมชนเมืองที่ขยายตัว แต่พื้นที่เพาะปลูกนะคะกลับลดลง สภาพภูมิอากาศเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงจากปัญหาโลกร้อน รวมทั้งความต้องการของผลิตผลการเกษตรนะคะ เพื่อแปลงเป็นพลังงานที่สูงขึ้นทำให้เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมนะคะ ยิ่งไม่สามารถให้ผลผลิตที่เพียงพอต่อความต้องการได้ แล้วก็ความพยายามในการเพิ่มผลผลิตด้วยวิธีเดิมๆนะคะกลับทำให้ผลเกิดผลกระทบนะคะ ต่อทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และก็ระบบนิเวศค่ะ จากการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะคะ ผู้ประกอบการนะคะที่เรายกตัวอย่างมาทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันค่ะ มาเริ่มที่ผู้ประกอบการคนที่หนึ่งเลยนะคะ นายสาธาร ม่วงโพเงิน ผู้ประกอบการปลูกกล้วยแบบยกร่อง นวัตกรรมที่ใช้เรือรดน้ำอัตโนมัติ พัฒนามาจากเรือรดน้ำที่มีช่องทางออกน้ำเพียงช่องทางเดียว มอเตอร์ปั๊มมีขนาดเล็ก เหมาะกับพื้นที่การเกษตรแบบร่องสวน ใช้พัฒนาพลังงานมาจากแผงโซลาร์เซลล์ รดน้ำได้ทั้งสองฝั่งรอบทิศทาง ใช้เซ็นเซอร์ในการรักษาระยะห่างให้อยู่จากฝั่ง สามารถตั้งเวลาและจำนวนรอบการทำงานได้ ข้อดีของนวัตกรรม สามารถติดตั้งกับเรือรดน้ำทั่วไปได้ ตัวเครื่องทำหน้าที่ควบคุมทิศทางแทนคนได้ ลดมลพิษจากการใช้เชื้อเพลิงหรือกระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำ ช่วยประหยัด เวลาในการเกษตรได้ผลผลิตเร็วขึ้น ผู้ประกอบการคนที่สอง นายสุรเดชภูมิชัย ผู้ประกอบการเกษตรชาวสวนลำไยและสวนมะม่วง นวัตกรรมที่ใช้เครื่องบดผสมปุ๋ยหมักและดินปลูก พัฒนามาจากการที่คนในชุมชนนะคะ ชอบนำใบลำไยและใบมะม่วงไปเผาค่ะ ซึ่งชาวสวนนะคะจะชอบตัดแต่งกิ่งนะคะ เป็นประจำทุกวันจึงได้รวบรวมใบลำไยและก็ใบมะม่วงนะคะ มาทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ดินพร้อมปลูกค่ะ โดยจะใช้หลักการเดียวกับเครื่องปั่นผลไม้นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มีกำลังผลิตปุ๋ยเนี่ย สี่ถึงหก ตันต่อวันนะคะ ซึ่งข้อดีของนวัตกรรมนะคะ จะช่วยลดการเผาวัสดุเหลือใช้ของทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว ลดหมอกควันจากการเผาไหม้ ประหยัดเวลามากขึ้น สร้างรายได้เสริม แล้วก็ลดต้นทุนต่ำนะคะ อัตราการเจ็บป่วยจากทางโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ ที่เกิดจากการเผาไหม้ก็จะลดลงด้วยค่ะ ผู้ประกอบการคนที่สาม นายพิสุทธิ์ คังคมโน ผู้ประกอบการฟาร์มไก่ไข่ นวัตกรรมที่ใช้นะคะ เทคโนโลยี แอล โอ ที พัฒนามาจากความต้องการนะคะ ที่จะทำให้โรงเรือนเลี้ยงไก่เนี่ยสามารถควบคุมปัญหาต่างๆได้อย่างแม่นยำค่ะ ซึ่งฟาร์มไข่ไก่ระบบอัจฉริยะนะคะ จะผ่านการควบคุมโดยเทคโนโลยี แอล โอ ที นะคะ ที่มีเซ็นเซอร์วัดระดับความชื้น อุณหภูมิ ความเข้มของแสง แล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไก่ไข่ แล้วการควบคุมนะคะ ที่เราจะต้องระวังสถานการณ์ของการทำงานอุปกรณ์ในโรงเรือนเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อทำให้ผลผลผลิตเนี่ยนะคะ มีคุณภาพที่ได้มาตรฐานค่ะ ซึ่งข้อดีของนวัตกรรมนะคะทำให้สามารถทราบข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับฟาร์มได้ทันทีรวดเร็ว แล้วก็ทำให้วางแผนการทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ผู้ประกอบการคนที่ สี่ นายปีชาบุญส่งศรี ผู้ประกอบการเกษตร สวนกล้วยนวัตกรรมเครื่องเจาะดินนิวบอร์นพัฒนามาจากการขุดหลุมเพาะปลูกในพื้นที่หลายสิบไร่นะคะ ซึ่งเราจะใช้การแก้ปัญหา โดยการที่จะใช้เครื่องเจาะดินบอลนะคะ ที่สามารถเจาะได้ไวแล้วก็การขุดเบานะคะ ประหยัดแรงในการขุดนะคะ สามารถขุดได้ถึง สามร้อย หลุมถึง ห้าร้อย หลุมต่อวันเลยค่ะ ซึ่งสภาพดินทั่วไปนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง วินาทีนั่นเองค่ะ ข้อดีของนวัตกรรมนะคะ จะช่วยทุ่นแรงเหวี่ยงนะคะทำให้ไม่เมื่อยล้า แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดแรง แล้วก็หาอะไรซ่อมแซมได้ง่ายด้วยค่ะ